นกฮูกหรือนกเค้าแมวนั้นอาจเป็นสัตว์ปีกสายพันธุ์ต้นๆเลยก็ว่าได้ที่มนุษย์อย่างเราจะพบแบบตัวเป็นๆได้ยากที่สุด เนื่องจากการที่นกฮูกเป็นสัตว์ป่าที่หากินในเวลากลางคืน ซึ่งเวลานั้นคนส่วนใหญ่ก็คงกำลังนอนหลับอยู่บนที่นอนกันอย่างแน่นอน แต่โดยรูปร่างหน้าตาที่มีเอกลักษณ์ซึ่งแตกต่างจากนกสายพันธุ์อื่นๆ จึงทำให้นกชนิดนี้มีเสน่ห์และน่าค้นหา ฉะนั้นอับดุลเลยจะพาทุกคนไปรู้จักกับนกฮูกเหล่านี้กันว่าจะสวยงามและแปลกแค่ไหนกับ 6 สายพันธุ์นกฮูกสุดแปลกจากทั่วโลก 1. นกแสก นกสายพันธุ์นี้อาจเป็นสายพันธุ์นกฮูกแปลกที่พบเจอได้ง่ายที่สุดและรู้จักกันมากที่สุด ซึ่งบางทีก็เรียกกันว่านกแฝก เป็นนกที่อยู่ในตระกูลเดียวกันกับนกฮูก ตัวมีขนาดกลาง หน้าสีขาว มีขอบสีน้ำตาล ไม่มีขนหูกระจุก ลำตัวสีน้ำตาล มีจุดเล็กๆที่ดูเหมือนกลุ่มดาวน้อยๆ ซึ่งปรากฏอยู่บริเวณหัวและคอของนกแสก โดยจุดเล็กเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่จุดเหล่านี้ยังสามารถบ่งบอกถึงสุขภาพของเพศเมียได้ด้วย เพราะยิ่งมีจุดเล็กๆมากเท่าไหร่ นกแสกเพศเมียก็จะมีสุขภาพดีมากขึ้นเท่านั้น และยังช่วยดึงดูดให้เพศผู้รู้สึกอยากเข้ามาใกล้มากขึ้น นกแสกนั้นสามารถพบได้ทุกทวีปยกเว้นแอนตาร์กติกา พบมากในป่าเปิดและทุ่งหญ้า โดยมักจะพักอาศัยในโพรงต้นไม้ และสามารถพบได้ในถ้ำหรือบ่อน้ำอีกด้วย นอกจากนี้ยังสามารถพบได้ในถิ่นที่ใกล้กับชุมชนของมนุษย์ โดยจะอาศัยอยู่ตามสิ่งก่อสร้างที่มีความสงบ เช่นหลังคาโบสถ์ในวัดวาต่างๆ หรือบ้านร้าง จึงนับได้ว่าเป็นนกจำพวกนกเค้าแมวที่มีความใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุด 2. นกเค้าแมวตะวันตก มีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกาเหนือและอเมริกากลาง และพบนกสายพันธุ์นี้ได้ตั้งแต่ทางแถบตะวันออกเฉียงใต้ของ阿拉สกาไปจนถึงตะวันตกของแคนาดา และตั้งแต่ตะวันตกของสหรัฐอเมริกาไปจนถึงตอนกลางของเม็กซิโก มีลักษณะคล้ายคลึงกับนกแสกและมีความเกี่ยวข้องทางสายพันธุ์กับนกเค้าแมวตะวันออก โดยมักจะใช้รูบนต้นไม้หรือต้นกระบองเพชรที่นกหัวขวานเปิดไว้แล้วเอามาทำรัง นกเค้าแมวตะวันตกนั้นมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 22 เซนติเมตรเท่านั้น ซึ่งแม้จะตัวเล็กๆแบบนี้แต่มันกลับมีความฉลาดอย่างมาก โดยมันสามารถพางูที่ตาบอดกลับไปยังรังของตัวเอง เพื่อใช้ป้องกันไม่ให้สัตว์ตัวอื่นๆเข้ามารบกวนภายในรัง และแย่งอาหารตัวอ่อนของมันได้นั่นเอง 3. นกฮูกเบอร์โรวิ่ง เป็นนกฮูกสุดแปลกที่ไม่ยอมอาศัยอยู่บนกิ่งไม้ แต่มันกลับมาอาศัยอยู่ใต้ดิน นกฮูกขุดดินนั้นสามารถพบได้ในทุ่งหญ้าแพร์รี่และทะเลทรายในประเทศแคนาดา ไปจนถึงอาร์เจนตินา พวกมันนั้นมักจะอาศัยอยู่ตามโพรงดินหรือหินที่ถูกทิ้งร้าง แต่ถ้าหากมันไม่สามารถหาโพรงได้ มันก็จะทำการขุดดินเพื่อสร้างรังของมันเอง นกฮูกเบอร์โรวิ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร มันมีดวงตากลมใหญ่และขายาว แต่มันท้าทายต่อแบบฉบับของพวกนกฮูกทั้งหลาย โดยการล่าสัตว์บนพื้นดินในตอนกลางวัน โดยเฉพาะในฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งเป็นช่วงที่ต้องออกหาอาหารเพื่อเลี้ยงลูกน้อยของตัวเองด้วย ดวงตาของมันจะอยู่กับที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เพื่อชดเชยเรื่องนี้ นกฮูกเบอร์โรวิ่งได้มีการพัฒนาคอให้ยืดหยุ่นได้มากเป็นพิเศษ มันสามารถหมุนหัวของมันได้เกือบรอบ และหมุนได้กว่า 270 องศา โดยมีกระดูกคอ 14 ท่อน มากที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งช่วยให้มันเคลื่อนไหวได้อย่างน่าประหลาดใจ นอกจากนี้มันยังมีหลอดเลือดสำรอง ซึ่งจะให้สารอาหารกับมัน เมื่อหลอดเลือดปกติถูกปิดในขณะที่หมุนคออย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าจำนวนประชากรของนกฮูกชนิดนี้จะน้อยลง แต่ก็สามารถพบได้ตั้งแต่บริเวณมิสซิสซิปปีไปจนถึงแปซิฟิก และจากรัฐแพรีของแคนาดา ไปจนถึงอเมริกาตอนใต้ รวมไปถึงฟลอริดากับเกาะแคริบเบียนด้วย 4. นกฮูกยูเรเชียน อีเกิล หนึ่งในไม่กี่สายพันธุ์ของนกฮูกที่มีระยะปลายปีกกว้างเกือบ 2 เมตร ถูกยกให้เป็นสายพันธุ์นกฮูกขนาดใหญ่ที่สุด และแข็งแรงที่สุดในบรรดานกฮูกทั้งหมด มักจะสร้างรังตามแนวหน้าผาหรือในถ้ำซึ่งหาได้ยากกว่ารังนกชนิดอื่นๆ เหยื่อส่วนใหญ่ของนกฮูกพันธุ์นี้มักจะเป็นกระต่ายป่า หรือไม่ก็ลูกกวาง รวมไปถึงนกขนาดใหญ่ได้แก่นกกระยางและนกแร้ง แต่บ่อยครั้งที่สัตว์ขนาดเล็ก เช่นนก เป็ด รวมไปถึงสัตว์จำพวกหมาป่าและกวาง หรือแม้กระทั่งแมลงต่างๆ ก็ตกเป็นเหยื่อของนกเค้าอินทรียูเรเซียด้วยเช่นกัน นกฮูกพันธุ์นี้สามารถพบได้ทั้งในทวีปยุโรป เอเชีย รวมไปถึงทางตอนเหนือของแอฟริกา และภูมิประเทศที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นป่าสน ทุ่งหญ้า หรือแม้กระทั่งในเขตกึ่งทะเลทราย 5. นกฮูกเฟรมมูเลต นกฮูกสายพันธุ์นี้เป็นนกฮูกขนาดเล็กและหูขนาดเล็กกระจุก มีตัวสีเทา โดยชื่อของนกฮูกสายพันธุ์นี้มาจากภาษาละตินที่แปลว่าสีเปลวไฟ เนื่องจากบริเวณใบหน้า หัว และคอ มีขนสีแดงอมส้มดูคล้ายกับเปลวไฟ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของนกฮูกชนิดนี้ สำหรับชีวิตประจำวันก็จะออกหากินตอนกลางคืน โดยการกินแมลงและแมงมุมที่อยู่ในอากาศ หรือบนต้นไม้เป็นส่วนใหญ่ นกฮูกเฟรมมูเลตมักจะถูกพบบริเวณป่าเขาสนและป่าผสม อาศัยอยู่ในช่วง 400 ถึง 3,000 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ในฤดูร้อนจะอาศัยบริเวณตะวันตกเฉียงใต้ของแคนาดา ไปจนถึงทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกา ก่อนจะอพยพไปยังเม็กซิโกเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว 6. นกฮูกสเปคทาเคิล นกเค้าแมวเขตร้อนขนาดใหญ่ มีถิ่นกำเนิดในถิ่นนีโอโทรปิก อาศัยอยู่ในป่าทางตอนใต้ของเม็กซิโก ตอนกลางของอเมริกา ไปจนถึงพื้นที่ 2 ใน 3 ของทางตอนเหนือของอเมริกาใต้ บราซิลตอนใต้ ปารากวัย และทางตะวันตกเฉียงเหนือของอาร์เจนตินา คาดว่าเป็นสายพันธุ์ที่แยกมาจากนกเค้าป่าสีน้ำตาล มีขนาดความสูงประมาณ 41-53 เซนติเมตร ซึ่งนกสายพันธุ์นี้มีเอกลักษณ์ที่หน้าตาของมัน โดยมีขนสีขาวตัดกลางใบหน้าที่เป็นสีน้ำตาลดำนั่นเอง ความแปลกของสายพันธุ์สเปคทาเคิลยังไม่หมดเพียงแค่นี้ นั่นก็คือลูกๆของนกฮูกเหล่านี้จะมีสีตรงข้ามกับพ่อแม่โดยสิ้นเชิง โดยลูกๆของมันจะมีขนลำตัวสีขาวและหน้าดำสนิท แต่พอโตขึ้นก็จะเหลือขนสีขาวเฉพาะช่วงคอกับบางส่วนของใบหน้าเท่านั้น